ให้พี่หมูรีวิวอาหารอวกาศนะคะ พี่หมูต้องจุ่มค่ะ
อ๋อ ครับผมมาเอาอันนี้ครับ
เอาอันไหนคะ อันนั้นเหรอ
<laughs> อาหารอวกาศคืออะไรก่อน
ก็คืออาหารที่มนุษย์อวกาศกินค่ะพี่หมูของฝาก
อ๋อ นี่คือหิ้วมาจากรัสเซีย for sure
ใช่แล้ว
แกะยังไงเอ่ย
พี่หมูต้องกินให้หมดมันมันอร่อย
มันปลอดภัยเพราะอะไรมี
<laughs> มันอร่อย
มี มันมีมันมีรังสีอะไรหรือเปล่าแกมมา
<laughs> มันต้องทำความร้อนด้วย
ทุกคนดูใกล้ๆก่อนครับมันหน้าตาอย่างนี้นะครับเป็นหลอดๆเป็นรูปจรวด
มันต้องอุ่นร้อนก่อนพี่หมูแต่นี่
อ่ะโอเค
อ่าปุ๊บแล้วก็ระวังอันนี้มันเป็นน้ำจะต้องใส่ใส่ใส่ด้าน
ครับผม อ่ะใส่อย่างนี้แล้วก็เทเข้าไปฝั่งนี้นะ
แต่แต่ระวังร้อนนะมันจะเดือดโอ้ย
เว้ยอย่า
โอ้โอเคอ่ะอ่ะแล้วอ๋อมันก็คงเหมือนไอ้พวกหม้อมาม่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะปิดละอ่ะรอไหมครับทุกคน
แต่รอ
มันร้อนแล้วพี่หมูลองจิ้ม
เออมันอุ่นๆเออ
มันร้อนแล้ว
ยังยังยังต้องนานกว่านี้
อุ่น
ร้อนแล้วมันก็จะอร่อยพี่หมู ร้อนไหมคะพี่หมู
ๆก็อุ่นๆอ๋อโอ้
อื
ครับคำใหญ่มากครับ
ม เฮ้ยเฮ้ยอะไร
<laughs> กินไปก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่กินได้ครับทุกคนอร่อยมากน่าแซ่บอืม
เฮ้ย พี่หมูแอบกินอาหารแมวที่บ้านหรือเปล่า ทำไมกินได้อ่ะ
<laughs> อืมอืม เหมือนน่าจะเป็นไก่ไก่แบบผสมกับแครอทอะไรเงี้ยเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
อ๋อมันอุ่นไงวันนั้นเรากินไม่อุ่นเท่านี้ เออกินได้เหมือนเหมือนสเปซทูน่า
มันไม่แย่ แล้วไงนะเวลาเวลาอยู่ในอยู่ในเครื่องบินก็คือเอ้ยอยู่ในจรวดก็อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะอิ่ม
อะไรเงี้ย อ่าเย
ไปดูได้นะคะที่รัสเซียเย่
้